จริงๆ แล้วชื่อเต็มของเขาไม่ใช่ดิโอโก้โชตาอย่างที่เราคุ้นกันนะครับ แต่คือชื่อดิโอโก้โชเซ่เตเซล่าดาซินวา เด็กจากเมืองกอนโดมาในประเทศโปรตุเกส เหตุผลอะไรเลยครับที่เขาต้องเปลี่ยนชื่อ เพราะว่าในวัยเด็กเนี่ยเขาเล่นให้กับทีมเยาวชนท้องถิ่น และที่นั่นเนี่ยมีเด็กชื่อว่าซินวาเต็มไปหมดเลย เพราะมันคือนามสกุลที่คนโปรตุเกสใช้กันเกือบล้านคน เขาเลยเลือกใช้ชื่อที่แตกต่าง ไม่ใช่เพื่อความอยากเด่นอยากดัง แต่เพื่อให้โค้ชเพื่อนหรือแฟนบอลจำเขาได้ง่ายขึ้น เขาปักชื่อบนเสื้อว่าดิโอโก้เจ โดยเอาตัว J มาจากชื่อกลางที่เป็นคำว่าโจเซ่ ซึ่งในภาษาโปรตุเกสตัว J ออกเสียงว่าชอตาและนั่นคือจุดเริ่มต้นของชื่อที่โลกเรียกเขาว่าดิโอโก้โชตาแม้ว่ามันจะไม่ใช่ชื่อในบัตรประชาชน แต่กลายเป็นชื่อบนแชมป์พรีเมียร์ลีก ชื่อบนเพลงเชียร์ของแอนฟิลด์และชื่อที่คนรักฟุตบอลจดจำกันทั่วโลก แม้ว่าชื่อดิโอโก้โชตาคือชื่อที่เราจำกันได้มากที่สุด อาจจะไม่ใช่ชื่อที่อยู่ในบัตรประจำตัวของเขา แต่เชื่อว่าชื่อนี้จะอยู่ในใจและอยู่ในความทรงจำของแฟนบอลลิเวอร์พูลแบบไม่มีวันจางอย่างแน่นอนครับ